สุขสบดีอีกคนหนึ่งน้พี่เ้องเนาะกำลังลำลาพาจากกันเอาไปกอดก็พอไหมกอดก็พอก็แม่ลูกชิมงานละด้ แม่ฮันขอบโมขอบใจละลายเด้อพอมีเมกแก้วเลี้ยงเลี้ยงเครื่องดื่มเลี้ยงเลี้ยงเฟอเลี้ยงผีเลี้ยงน้องคอยบุญคำน้ำสู้อยู่ดีมีแห้งเอ้ดีมากพร้อมี้ดีสำเร็จอยู่บ่าสินะ

Đôi mát chân nàng yêu cá nó mát chân nàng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  mát đời nàng mát chân nàng mát chân nàng mát chân nàng แมนแมนทำบุญนำกันแล้วทำบุญนำกันแล้วจะงเห็นกันโดบาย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  อ่ะเปิดจิตหลดนะโชคดีเด้อโชคดีเดินทางปลอดภัยเด้อขอหักไม่หักบ่แพงบาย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 เดินทางปลอดภัยบายบาย เอาเมนกนุบเอาลูกบบายไปเดินทางไปสวรรค์เนาะบัดนี้พี่น้องแมนพี่น้องปากเซพาพาไปพามาดีใจ บ Ball, ่เมื้อนน้ำกันบ่ไปน้ำกันงานปักเซน้ำกันบ๊ายบา่สิไปเรียนเรีนสวรรค์เมื่อนี้เมื่ออื่นกับปักเซ่กับปักเซ่ค่ะเพื่อนจิคีเพื่อนเพื่อนมาไว้เพื่อนเพื่อนล่องไปเห็นสวรรค์แหละเพื่อนจิคียนต์กับปักเซ่บ้านนี้เพื่อนเห็นเลยเด้ค่ะขึ้นนี่นี่นี่พอกระแม่เมื่ออะไรเนียบ้านนี่มิดซอยม้อย สบายดีออกมาหลัดพอมีแม่เกี่ยวมีปลาหน่อยเมื่อวานนี้นี่ได้เห็นปลาเมาอี้ก็ดีใจโดยดีใจคือกันเนาะไอซี่ผัดมาต้อนในเนี้โดยฝุ่นซื้อปิ้งไก่มาต้อนแล้วก็มีหมักมีบ้านเฮามีหมักส้มโดยสมเกียรเดี๋ยวเสี่ยวลงไปทำบุญมืออื่นเนาะเสี่ยวลงไปทำบุญมืออื่น แบ่งเนาะแบ่งกินแบ่งทานาน้ำเนะเาวนะวมลานี่เ <c oughs> กเตนนน้ำเาใส่ใส <c oughs> ่น้ำมันบนี่น้มันพืชอ๋อมันปูดเด็ดนุ่นโดยน้ำมันพืชเ <c oughs> คยปอกค้ายอยู่ได้ให้ส้มหน่อยนพี่น้องเนาะนนให้ส้มหน่อยๆ หลังจากที่กลับมาจากน้องุกเขียนก็สิมาแวะเก็บผักเก็บผักติวพี่น้องเก็บผักติ้วเก็บผักติวน้ำกันเดอ้อภาบผได้ออกมาทางนอกออกมาแล้วกา็สดสื่น สดซื่นกับป่าใหม่เคี้ยวกะจีหมดแล้วธรรมชาติเนาะเนี่ยติวกับงามๆถอบอยู่ในเมืองนี่ก็สิได้ซื้อกินได้เนี่แต่นี่อยู่บนบานนอค่ะบลได้ซื้อจะติด เก็บเมื่อไว,ไว้กินกับปน่นหรือว่าไว้ใส่แกงเห็ดเนาะหอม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 ส้มส้มว่าสันสม,สมติ้วพอมีแม่เกี้ยวพนไทยไปหับอ,ออนของกินที่เห็นในคลิปลอะไรนะพี่น้องมีปีงไก่มีหมักมีแล้วก็หมักสมเชวานสามอย่าง พันจีเดินทางกลับมาแต่สวรรค์พ่นสีลงปา็กแซบบีเนาะเป็นเลยโทร่ให้ปลาเมาออกไปหลัดเอาก็ขอบอกกลบใจหลายๆปลาเมากับเป็นเมคฆาเก่ากับผูกผ้านยางหัดไว้เรียบร้อยพอดีเหมาะจะเอาไปหัดหมกมีหัดไว้กันมันตกเนาะ ไปในตร,รงหมักเกี่ยเลยสัก <c oughs> <c oughs> ีก็ได้แดดกัะแดดอากาศร้อนมากเลย <c oughs> อากาศหนาห้อนร้ายแต่ว่าต้นใหม่เชียวกระจี้งาม ไปเดินทางกลับกับปราเมาเนาะบัดนเนาะขอขอบคุยกับใจเอฟซีทุกคนเนาะขอพระคุณหลายๆเด้อที่ติดตามเนาะและกระเบิง่งส่องปราเมาตลอดมาเนาะขอขอบคุณทั้งเอฟซีผู้ที่เข้ามาเบิงมาชมใหม่เป็นกําลังใจให้ปราเมาเนาะสิเดินทางก็เด้อพน้องเกอตอนนี้ฮะก็ฮหอดอันอ,อ,ขอนาขนะ้างน้านทางแหวบรรยากาศเนาะยังบกไกด่ดสอไก่สเขาบ้านน้ำมงแล่วลนะ มาถึงบ้านแล้วจ้าถึงบ้านพักหนึ่งแล้วนะบา,บายดีไมสามนาใหญ่ส่วนล้านชายก็นอนหวานเววปาทานนนปกคือจีชมพูแท่นะ แก่เด็ก <zo> ท <ys ic discussions> ี่ม <festivals> ันงาวอะเห็ดลัเนาะชีสูงในหนองบอสเนี่ยสหอแล้ป๊าปะป๊าเพิ่นเคยเทาก็เห็ดงานส่วนมักมีกระบวท่านออกแต่รถดชิเมื่อเฮือนผุนลาเอาไว้ปอกปั้นกันกินมาแวะชวนเคยเทาก็เห็ดงานเหมือนเดิมเห็ดยั้งอันนี้ เห็ดย mm. ังอนี้ประตูตั้น่ะบอทำประตูเสียงดังจะเอามาแบ่งกับสาวแพงเอาไว้ลงทำบุญแมน อ้านึกว่างูเหลือมปลาผมผมฟูบาวมันพบเอ้าเอ้าอีกย่างนะ้าปิ้งไกกินบอลุกกินบ้ปิ้งไก่ปิ้งไก่ปิ้งไก่ยังไเธอฉีดได้กินกับเขา ไงว้าวไหนน้องบอสทุกเดี๋ยวลูกทุกทุกเอ้ยนั่นล่ะเอาต้นเอาต้นใหญ่น yeah. ่ะเบ่งกันเอ้ยสามกันสามกันเบาเอาเบ่งกันสามกันนั่นล่ะเอ้ยตบมือตัวหนึ่งเอาไหว้ลงทำบุญเอากระดอ่ะัวเงือกเอา อีกตัวมาแบ่งกันกินเอาตัวได้ลูกเกส,สเือกือเลื้เอเฮใช้ทุอันทุพอมีเมเกี้ยวซะลูกสยดีลูกขอบใจ้อลูกขอบใจซื้อปิ้งไก่ใหญ่ให้กินทุบพอมีเมกีเทุซะลูกทุพอมีแมกี้ยว ขอบอกขอบใจหล,ลายๆขอบุญขอบคุณหล,ลายๆทั้งผมมีเม่เกีียวเนาะกะสิมาแบ่งปิ้งไก่กับสาวแพงแะะกะสิเมื่อเพื่อนเนาะส่วนตัวนกักกะซิถือมาไหวทำบุญมืออื่นขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจเด้อพมอมีเม่เกีียวพร้อมทั้งแม่แล้วก็ทั้งหน้าสิเป็นเน,น้องนะทีว่าผ้าม่านสองคน ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงมั่งมีสีสุขร่ลำรวยร่ลำรวยเดอ้อเดินทางไปใสามาใสากับขอให้ตลอดปลอดภัยสุขแล้วก็ขอให้สุขอกีกรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นพอกันคลิปนาเนาะสบายดีสบายดีโอ้ยสบายดีวายวายสบายดียยดยดทำไมโอ้ย